สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามแรงพี่น้องจ๋า
บ่เราไปตอกไม้ลงอ่ะ
แม่ต้ากามาแต่แจกบักอันซาลี่แล้วก็ลิ้วลงเก็บบักแตงพี่น้องเอ้ย
บักแตงบักซาลี
สิไปขายบักแตงรอบแรงได้นี่ ไปส่งเขาเจ้าสั่งในแล้วก็เลาะขายเลย มาเช้าไปแจกมาแรงไปขายมืออื่นไปขายต่อมืออื่น จังยังเป็นยังเลย
ผัก
บ่ได้พัก
ยุดผัก
บ่ได้หยุดได้พักมาแลนะกำมาเลย
ลูกขาย
ถึงลูกขาย
พี่น้องถือลูกขาย
สบายดีปะลุง
แม่อ้อนว่าถือลูกขายแล้วว่าสัน
เมื่อดองเมื่อหลุดเมื่อ
เอ้า
ดอนยังบ่มา
พวกนั้นว่า มาสุกพระกระสอนกระเบิดอ่ะ เมื่อของมันซะ รถขี่กับบ่มีพี่น้องเอ้ยเห็นได้แหละ
แม่อ้อนหมูจมหมูรถขี่เลย
ไม่รถขี่รถนั่งอะไร
แต่เฮงบ่ได้สิซื้อเขาว่าสิซื้อ
ที่ซื้อมันก็บ่จุก
บ่จุกซับ
เอาจะมาเติม ตาลออก ไม่ต้องเด็กหนึ่งตาล
อะไรบอย น้ำตาลนำมาใส่ ตำขุ่ง
มันยังอยากได้ไปมันเนี่ย
ใส่เลือกหมากเนี่ย
สี่
มีหมากบ่
อันนั้นนี่น้องน้อยน่ะก็ห้า หมดจะพักเสียไหม
เฮ็ดได้จะได้รถขี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่
เอออันนี้นี่นี่ ต้องกินต้องกินละ กินไรก็กินแล้วนะ เนี่ย กินแต่ไหน
วัฒนะสุขสิ
เที่ยงหกบ่ได้เมื่อบ่เนาะไปทางใด
สิเมื่อแต่ว่าเราก็ได้
ลุงหาได้มือ
โอ๊ย
เรามาถามมึง
เขาป่าเลยค่ะบ่ได้เมื่อเลย
มาถามลุงหาไป
เมื่อเขาอีนี่บ่เป็นเมื่อ
ย้อนมันออกมาแล้ว
หอมก็สิค่ำพอแล้ว ติอยู่นะใส่
นี่เขาก็มาหาอาบน้ำอาบน้ำเลยเนาะ
เอาไป มาติมาตายได้
จะออกมาอาบน้ำใส่เครื่องเลยวะ น้ำบอกอาบเลย หมูกับมิ้นอึ่งๆเหรอ
ตีเอียงแง่เอียงแง่ น้ำว่า
จะลบตึงเลย
ลูกติดได้
เก็บมันกันเลย
ไก่ นักข่าวต่อเติม
ให้โทรศัพท์
ไปก่อนกินสีไปจ้ะบ่ให้ดอก
ไปโทรศัพท์มาเถอะ
ไปโทรมากับบ่
ไปโทรศัพท์
ไปโทรมาเนาะก็ว่าแน่
ว่าไม่ไปเลย โทรอยู่แล้วคือหัววะ เอาอีกลงไปเมื่อกี้ขึ้นมาอีก
หวานน้ำมันลายเว้ย อยากคนน้ำมันลาย
พ่อแม่เขาก็หาเงินให้ใช่ เขาก็หาเงินของใครเขาหาเงินของใช่
อ้อยตีแต่ว่าแม่บ่หาเงินเผื่ออ้อยนะ แท้นะคอยจ่วยจ่วยจ่วย
พออยู่คู่มือ
คอยอยู่ผู้มื้อนี่ก็ได้ซื้ออ่ะกุ้มคออยู่ หางมีแต่ว่าแม่บ่ได้หาเงินเผื่อ
โอ้ย เผื่อแล้ว
เอาเราก็ซื้อให้โตอยู่หั่นเด้
ไอ้ถ้าก็ชื่อไอ้ผู้สองโตเนี่ย
เนี่ยแล้วจับโต นุ่งก็นุ่งมือละโตน่ะ
ปีหนึ่ง2 ปี2 ปีเนี่ยเขาก็ซื้อเสือสองโต
เนี่ย ทำนั่นแหละ
เสือเอาชิปชาโตนะฮะซื้อเอง
เนี่ยของตัวเองมีเงินซื้ออยู่นี่แหละก็หมู่
มันอยากได้ มันมีเงินตอน เสือแล้วผัดตัวละพันสองโตกับ
ให้คือเบิร์ดแท้น่ะ
เสือตัวละพัน
ว่าอ้อย
สองโตกับ3,000แล้ว เสือน่ะเขาซื้อเอง3,000เกิดดีเขาก็ซื้อเอง เกิดดีซื้อ1,600
ตุกดุตุกดุไอ้เด้
มึงจะว่านะ กูหาเงิน กูดำหน้ารับจ้างมันเป็น ลม
งานคนบ่เห็น มันหมัดเด้
น่ะมาอีกแล้ว
ทุกไหล อ้วน
มันเมื่อยล็อกไหลแล้วมัน โซ มาจากแนวเห็ด มันโห มันเลือดใจสุเด้มันมาแล้ว จะแม่นสู้ขี่มากายกูเด้บ่
เบิดแล้วแม่ เบิดแล้วเอาหนัง
เบิดบักหนึ่งแล้วก็บักหนึ่งนั่นแหละอารมณ์ไปเจาะเชื่อกันอีกแล้ว ไปแต่กับฉันที่จอก
เป็นบ้า
บุกแลนมาขายอันรถอัน เว็บไอมาซื้อรถโคเล่าห่าง
มามันจะคือหมูเว้ามันก็ประเทศคือหมูแต่ว่า
ดีแต่ว่า ไปรถใหม่
ขี่เว็บไอ้ก็ประเทศคือหมูแต่ว่าหมูเลยขี่รถห้างเปิดเปิดอยู่
โอ้ยซื้อรถใหม่พ่อใหญ่ไม่ใหญ่บ่ให้ขี่ ก็เลยอยากได้รถห้างซะ
ซับกันบ่
เออซับกัน
แม่สีพาลูกพี่เต้กับแม่ก่อนนะคะแม่ เพื่อนกับพ่อนั้น เอาพ่อไปด้วยเอาด้วย
เอาอีกเลย
ด้วยเอา
เออ มันเด่น
มันก็สั่งมาครึ่งซะเนาะ
ไว้ดูสิ
ได้เลย ผู้บ่าวมาเบิ้ลรถใส่สาวอ้อยสาวปิดพี่น้องเอ้ย โศกสิฮักสิแตกระบาดเนี่ยจังหน่อยเนี่ย
โอ้ไผน่ะเจ้ยบอก
เยอะเอง
แห้งรถไทยบาดเนี่ย
โท
เยอะแหงรถไทยถ่ายคลิปมาในทะเบียน
บอสแม่บางนั้นมันนี่แล้วต้นเด็ดดงดง นี่ได้ห้างก็เป็นรถไทย รถจักรห้างก็เป็นแต่แซงหมู
พี่โปกเขาเงา
เฮ็ดดงดง
โศก เอ๊โศกกับหัวอีกเลย
สเปคเลยแบบนี้ ชอบ
เดี๋ยว
เอาอะไร
เออเออแบบนี้นะผสม
กูใส่ไปสิ ใส่ไปสิ
ยืมไป
เสื้อแขนยาว
นะ ต้นละ250
บอกว่าสั่งเอาหรอ
ต้นเท่าไหร
200
โอ้ยปักสองนะมันแพงอยู่แล้วนะปักสองนะ
เฮ้ยละ
ประมาณ200 220
ต้องร้อยเช้า
ไม่ได้มันมาเด้งเลย
คันโคตรหาเนี่ยก็ผูก็มีนะ คันโคตรว่าไพ่มี
กี่นั้นมันเด้ง
ในกลุ่มเวทแล้วเขามันมีเขาหาเรื่องเอาตัวมันละ เอามันแล้วค่ะจริงเอา ก็โคตรแต่ก็ที่เก่าท่านจะมีเสีย
ตอนเก่าได้จากมันอยู่ใส่
ก็พาเขา พาพังเสือพันพัน
99นี่สิ ไปสั่งมาที่จ้ะ ไปชุด
เงินกี่มันก็หอดเหล็กแสนหนึ่งคือเพลง
เสือ ตัวเองมาได้ยัง ลองเหรอ ใส่บ่พอแล้วเถื่อกิน
นี่คือไปดอง
ใหม่เลย
ห้องไฟว้าย
มานะเฮาเอาเด้อ มานะเฮาเอาเด้อ
อืม
ติ๊กยังหนักเนี่ยหมูมึงเอา
ไปหมายเอาโลดเอาเสือกไปมัดเอากระทั่งประกาศมึงเอา
อยากได้ทองอยากได้ช้างคุณคนน่ะ
อยากมาดิ
มาหาโต้ยคุณนั่นก็อยากได้ทองคุณนั่นก็เรียกได้สาม คุณนั่นก็อยากได้ต้นหนึ่ง
แม่นั่นนี่ก็ใส่บ่ ขนม
เฮ้ย
ละง่องละแง่งเลยอ่ะ
ทำแล้วทำแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดหยังน้ำกับบ่ทัน ตะเว้นสิคำลงคำลง เวลาเนี่ยเป็นไงมันหน่อย
เนาะ
เวลาหาเงินเนี่ย ไปดึงตะเว้นขึ้นไปวาง3 โมงอยู่เดียวนี่
บ่ลงบ่ายโมง
ลงบ่ายโมงเช้า ลง7 โมงเช้า
ไม่ได้กูก็เอาดึงลงบ่ายโมงเช้ากูสิง้อยนอนตรงนี้ กูก็สิลากันเด้อพี่น้อง
เล็กน้อยก็ใส่หาได้เนาะ
เขาชับใส่
อันดึงลงหน่อยมันหอด6 โมงก็ลงไปเก็บบักโพด
ได้แล้ว
มึงจะไม่ให้กูนอนเลยเหรอ
มึงก็ลงไปเก็บบักโพด
หึ เอ้ามันยังไปติดแก้มมัน เอาไปอ้อยเบิ่งดูสิ่งบ่
สิ่งบ่ซะ สิ่งอีหยังอ่ะ
เดี๋ยวบ่ งามบ่ ป้าอ้อยงามบ่ ถามป้าอ้อยไหม งามบ่ป้าอ้อย
นาทีเลยจ้ะ
เกิดมากัดโอ้เกิด
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เกิดกูเนี่ยโอ้มากัดเลย
เดี๋ยว
เอ็ดเกิดกูมากัดไปแล้ว กินหนึ่งแจ็คไปใส่ ไม่เดินชัว
กูพานตาเห็นอยู่คือ
เด็ดเดิน
ที่ไหน ไม่ใช่เออ
เกิดมาใส่ปะ
เจ็บตีนกูใส่เกิบมึงนะ
ใส่หมัดละก็ได้อันนั้น
ใส่แล้วว่า
ฮะ
เรื่องน่ะใส่สี่แล้วเอาใส่มางอไปจ้ะเอาหาไม่ได้
ห่อนิดเดียว
โอ้ หน่อยพวก
กูใส่บ่ ไม่รู้เนาะนี่เนี่ยนี่
มาอีกแล้วโอ้ยอุกอ่างเด้ อุกอ่างผู้บ่าววัยรุ่นเลยเด้
แล้วก็สิด่ากันเลยเนาะ
อยากไปซื้อ
เอามัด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 
อยากไปซื้อ
เห็นผู้บ่าวซื้อเลยอยากซื้อนะ
อืมชื่อยังเนาะ
อยากไปจ่ายเหรอ
บ่บ่บ่
บ่แล้วไปเซ็นเอา
บ่มัก บ่มักเลย
อยากกิน
บ่มีเงินไปสิเซ็นเอา
ไปซื้อหยังไปซื้อหยังไปซื้อหยังข่อยเอามาให้ลูกชิ้นกับข้าก็กินเบิด
อยากไป
เห็นผู้บ่าวซื้อไรเลย
อย่าไปอย่าไปแม่มันจะไปเซ็นเลยค่ะ
บ่ไปดอกลูกบ่ไปดอกลูก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้ยแหลมกระไดมาซื้อรถห่างมาขี่เนาะ
มันบ่คือหมู่มันก็ได้
ขี่รถดีเหรอบ่คือหมู่ มันบ่เท่คือหมู่
มันรู้คือหมู่เนาะ
โอ้ยหมดมันบ่แม่นว่าบ่แท้มันไม่มันไม่ใหญ่บ่ที่
เอ๊ะ รำคาญเด้
พวก
แกะเปลี่ยนแล้ว
ต้องใส่ก็ดี
ขี่คันเดียวกันกับบ่ได้
งานก็เปลี่ยน
หนาคัน
อ้าว ไปขี่คันเดียวก็บ่เท่แต่ว่า
ว่าโอ๊ยพวกนี้ขี่รถคันเดียวกัน
ผู้บ่าวอัดชองเขาก็บ่มันก็บ่เท่แต่ว่า ต่อคันไปคันมันเปิดเปิดไปเลย
เอาชามละ เฮ้ย ซื้อกุ้งไป
สกอย
บ่ไหวนะ
กูอยากแขะอยู่เลยอันสามนี่
หลบแรงควันถึง
ควันจะปวดอยู่โอ้ยเบิดเลยความเท่
ได้อยากให้อยากเอาทองรอดไปใส่มันเป็นบ้าได้ป่าวะ เจ้าไหนมันมีขี่ถอดเนาะ
ตอนดังมันช่วงแล้ว
อ้วนแหงเต็มอันนั้นเขานอนหน้าได้ทุกอย่าง
อุ้ยคำเลยพี่น้อง ดึงตะเวนลงเด้ ล่าเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ผักเบิ่งผักส้มก็ไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องข้าวเลยสิไปขายเลย